สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับชิคกี้พายค่ะ วันนี้นะคะชิคกี้พายตื่นเต้นมากเลยค่ะ มากินอีกแล้วนะคะ มากินอีกแล้ว แต่ทุกคนคะรู้ไหมคะว่าชิคกี้พายจะมากินอะไรฮ่าฮ่าฮ่านี่ค่ะคอมเมนต์ Oh my god ทุกคนเคยกินหอมหัวใหญ่แบบสดๆไหมคะ ไม่ใช่ไหมชิคกี้พายก็ไม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจชิคกี้พายด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะหอมหัวใหญ่ของชิคกี้พายนะคะ อืมกลิ่นแรงมากเลยนะคะ ขอแกะก่อนนะคะ ขึ้นจมูกอะโอเคค่ะ ทุกคนค่ะนี่หอมหัวใหญ่ของชิคกี้พายนะคะอ่าขึ้นตาชิคกี้พาย โอ้ยชิคกี้พายจะทำได้หรือเปล่า เห็นไหมคะน้ำมันออกมาชิคกี้พายจะกินหอมหัวใหญ่แบบแอปเปิลนะคะ กัดแบบนี้นะคะ ขึ้นตาอ่า ขึ้นตาชิคกี้พาย ขึ้นจมูกด้วย อ๋อชิคกี้พายต้องทำได้สู้สู้ชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ ทุกคน เชิญ ขึ้นตาขึ้นจมูก ชิคกี้พายใส่แว่นตา ทุกคนคะห้ามลอกเลียนแบบนะคะ เผ็ดมาก เผ็ดมาก เผ็ดมากร้อนมากขึ้นจมูก ขึ้นตา เผ็ดมาก เผ็ดมาก ทุกคน เผ็ดมาก ไม่ค่ะ ขึ้นหูขึ้นจมูก ชิคกี้พายสู้
People know that onions make me cry.
เผ็ดมากโอ้เผ็ดมากอ่า เหลือนิดเดียวชิคกี้พายจะกินหมดไหมเนี่ยเพื่อทุกคน ชิคกี้พายต้องทำให้ได้ชิคกี้พาย ชิคกี้พายกินไม่ได้ เผ็ดมากแหวะทำไม่ได้ ทำไม่ได้ พอแล้วเหลือแค่นี้นะคะทำไม่ได้ ชิคกี้พายเผ็ดมากชิคกี้พายร้อนมาก คอร้อนมาก โอเค ทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้กดไลค์ให้ชิคกี้พายด้วยบ๊ายบาย